สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนรำลึกถึงตำนานหมอลำของไทย แม่นกน้อยอุไรพร ผู้ก่อตั้งคณะเสียงอีสาน ที่ครองใจแฟนเพลงมายาวนานกว่า ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ แม่นกน้อยไม่ได้เป็นเพียงศิลปิน ผู้มีเสียงหวานและเป็นเอกลักษณ์ แต่เธอยังเป็นผู้บุกเบิกคณะเสียงอีสานจนกลายเป็นคณะหมอลำที่มีชื่อเสียง เป็นที่รักของแฟนเพลงทั่วประเทศ ล่าสุดค่ะ แม่นกน้อยได้ประกาศถอยจากตำแหน่งผู้บริหารอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือเป็นการปิดบทบาทยาวนาน แต่ไม่ใช่การหายไปจากวงการค่ะ เพราะเธอยังคงเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำแก่คณะอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าการเปิดทางให้คนรุ่นใหม่เข้ามารับไม้ต่อ เป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน แม้แฟนเพลงรุ่นเก่าอาจรู้สึกกังวลหรือไม่มั่นใจในฝีมือคนใหม่ แต่ด้วยการที่แป้งเสียงอีสานเติบโตมากับคณะตั้งแต่เด็ก ก็ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเธอจะรักษาเอกลักษณ์และหัวใจของหมอลำไว้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่คือแป้งเสียงอีสาน หรือณัฐธิดา เดนสาวคนเก่งที่ก้าวขึ้นมารับไม้ต่อจากแม่นกน้อยค่ะ การที่แป้งเติบโตมากับคณะนี้ตั้งแต่เด็กทำให้เธอเข้าใจทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของคณะเสียงอีสานอย่างลึกซึ้ง นี่ถือเป็นโอกาสสำคัญของคณะ เพราะการขึ้นบริหารของแป้งไม่เพียงรักษาเอกลักษณ์ของคณะ แต่ยังเป็นสัญญาณว่าคณะเสียงอีสานปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ทั้งในด้านเทคโนโลยี การทำคอนเทนต์ออนไลน์ และการร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหม่ เพื่อดึงดูดแฟนเพลงทุกวัย ดังนั้น นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผู้บริหาร แต่เป็นก้าวสำคัญของคณะ ในการก้าวสู่อนาคตที่สดใสค่ะ การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้มีผลต่อแฟนเพลง ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ค่ะ สำหรับแฟนเพลงรุ่นเก่าอาจรู้สึกกังวลเล็กน้อย เราคุ้นเคยกับสไตล์และความเป็นตัวตนของแม่นกน้อย แต่สำหรับแฟนเพลงรุ่นใหม่ การขึ้นบริหารของแป้ง ถือเป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้น เพราะจะได้เห็นคณะปรับตัวเข้ากับยุคสมัย และใช้เทคโนโลยีในการเข้าถึงแฟนเพลง สำหรับวงการหมอลำโดยรวม การที่คณะเสียงอีสานสืบทอดมรดกพร้อมปรับตัว ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิม แต่ก็เปิดโอกาสให้มีความสร้างสรรค์และความทันสมัย ซึ่งจะช่วยให้วงการหมอลำเติบโตต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะ แป้งเสียงอีสานมีแผนพัฒนาคณะให้ทันสมัยขึ้น แต่ยังคงรักษาหัวใจของหมอลำค่ะ จะวางแผนใช้ทั้งไลฟ์สด การทำคอนเทนต์ออนไลน์ และร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหม่ เพื่อสร้างสีสันและดึงดูดแฟนเพลงหลากหลายเจเนอเรชัน นี่ถือเป็นการปรับตัวที่สำคัญ เพราะหมอลำไม่ใช่เพียงการแสดงสด แต่ยังเป็นวัฒนธรรมและความบันเทิงที่ต้องเข้าถึงคนทุกวัย การสร้างความสมดุลระหว่างการรักษาเอกลักษณ์และการปรับตัวสู่ยุคใหม่ คือกุญแจสำคัญที่แป้งจะต้องทำให้สำเร็จค่ะ สำหรับการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารครั้งนี้ เราจะเห็นว่าการส่งไม้ต่อจากแม่นกน้อยสู่แป้งเสียงอีสานไม่ใช่เพียงเรื่องการสืบทอดตำแหน่ง แต่ยังสะท้อนถึงการรักษามรดกทางวัฒนธรรม พร้อมกับการปรับตัวให้ทันสมัย การขึ้นบริหารของแป้งถือเป็นสัญญาณว่าคณะเสียงอีสานพร้อมสร้างโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยี ไลฟ์สด การทำคอนเทนต์ออนไลน์ หรือการร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหม่ แฟนเพลงรุ่นเก่าอาจยังมีความกังวล แต่สำหรับแฟนเพลงรุ่นใหม่ นี่คือโอกาสที่ได้เห็นหมอลำรูปแบบใหม่ ที่ยังคงเอกลักษณ์ แต่เข้ากับยุคสมัยอย่างลงตัวค่ะ พูดง่ายๆก็คือ การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเพื่อเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการสานต่อและพัฒนาคณะให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พร้อมกับสร้างความสนุกและความหลากหลาย ให้แฟนเพลงทุกเจเนอเรชั่นค่ะ มาวิเคราะห์สั้นๆกันค่ะว่า คณะเสียงอีสานมีจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสและอุปสรรคอะไรบ้าง จุดแข็งของคณะเสียงอีสานนะคะ ก็คือมีชื่อเสียงและความเชื่อมั่นจากแฟนเพลงมานานกว่า ห้าสิบเอ็ด ปี มีเอกลักษณ์เสียงและสไตล์หมอลำที่ชัดเจน และทีมงานและศิลปินมีประสบการณ์สูง ส่วนจุดอ่อนของคณะเสียงอีสานนะคะ การเปลี่ยนแปลงผู้บริหารอาจจะทำให้แฟนเพลงรุ่นเก่าเนี่ยกังวล และการปรับตัวสู่ยุคดิจิทัลยังต้องใช้เวลาและทรัพยากรอีกมากค่ะ โอกาสของวงเสียงอีสานค่ะ การใช้เทคโนโลยีออนไลน์ และโซเชียลมีเดียเพื่อเข้าถึงแฟนเพลงรุ่นใหม่ และการร่วมงานกับศิลปินรุ่นใหม่สร้างสีสันและความสดใหม่ อาจทำให้ขยายฐานแฟนเพลงทั้งในและต่างประเทศได้ ส่วนอุปสรรคของวงเสียงอีสานนะคะ การแข่งขันกับคณะหมอลำน้องใหม่ที่เปิดตัวอย่างต่อเนื่อง แฟนเพลงบางส่วนอาจไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ทำให้การรักษาสมดุลระหว่างความดั้งเดิม และความทันสมัยอาจเป็นความท้าทาย ดังนั้นคณะเสียงอีสานจึงต้องรักษาสมดุลให้ได้ ทั้งความเป็นต้นตำรับและความทันสมัย เพื่อให้แฟนเพลงทุกวัยยังคงรักและติดตามค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูความคิดเห็นของเหล่าบรรดาแฟนคลับกันสักหน่อยดีกว่านะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงบ้าง อย่างคุณพี่คนแรกนะคะบอกว่า ควรให้แม่นกหยุดได้แล้วค่ะ ตราบใดที่ยังไม่ปล่อยให้คนรุ่นใหม่บริหาร แบบจริงจัง มันก็จะกลับมาในรูปแบบเดิมๆหรืออีกคนนึงนะคะก็บอกว่าคงจะอลังการนะคะ รอชมค่ะ สวยมากเลยค่ะบอดแป้ง ยินดีด้วย ขอให้เฮงๆปังๆ รอชมผลงานค่ะ คนรุ่นใหม่ไฟแรง ขอให้เจริญตามแม่ใหญ่นกน้อยด้วยจ้า ยินดีด้วยจ้าน้องแป้ง ทั้งสวยและเก่งค่ะ น้องเก่งค่ะ สวยเหมือนแม่นกเลยจ้า บอดแป้งผู้ให้โอกาสไม่เคยปิดกั้นความสามารถ เด็กมีคนรู้จักถึงไม่มาก แต่ก็เพราะคนนี้ที่ทำให้มีคนรู้จัก ทุกวันนี้ต้องให้คนรุ่นใหม่ครับ คนระดับบรมครูคอยให้คำแนะนำก็พอ ยินดีด้วยค่ะ ถือว่าเป็นงานหนักมาก เพราะเสียงอีสานคือที่หนึ่งเมื่อก่อน คนมาสานต่อจะถูกเปรียบเทียบตลอด และการรักษาแชมป์มันยากกว่าทำให้ได้แชมป์ การทวงคืนแชมป์ยิ่งยากกว่า เป็นกำลังใจให้นะคะ รอชมผลงานค่ะ สวยเหมือนแม่นกน้อยเลยค่ะ รอชมผลงานอยู่นะ สวยมากๆจ้า ขอให้บริหารวงเสียงอีสานให้ฟังๆนะคะ ตำนานของหมอลำเสียงอีสาน ขอให้อยู่ตลอดไป ดีใจด้วยจ้า ขอให้สู้ๆ ดูแลวงเสียงอีสานให้เจริญต่อไปจ้า อยากชมการร้องเพลงของแม่นกอยู่ค่ะ และท่านผู้ชมล่ะคะคิดยังไงกันบ้างคะ กับการขึ้นบริหารของแป้งเสียงอีสาน จะเป็นโอกาสใหม่ของวงการหมอลำ หรือจะเป็นความท้าทายสำหรับแฟนเพลงรุ่นเก่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับวงการหมอลำ ขอบคุณค่ะ